ตำรวจผู้ปกครองชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของผอ.เป็นผอ.โรงเรียนเห็นว่าด่าไปทั่วเลย
อา
นักเรียนก็ด่าครูก็ด่าแล้วพฤติกรรมไม่น่ารักนะครับมันก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นมาครับ
ออกไปจากชุมชนเรา ออกไปจากชุมชนเรา
ออกไป
โอ
นี่เด็กไล่นะออกไปเลย
้
มีป้ายผ้าด้วยมีป้ายกระดาษด้วยเขียนมาเหล่านี้เป็นพฤติกรรมที่เด็กๆคือเด็กไม่ทนแล้วเพราะฉะนั้นผอ.คนนี้ไม่อยากจะให้มาอยู่บริหารโรงเรียนแล้วนะครับนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านด่านที่บุรีรัมย์มีทั้งชาวบ้านมีผู้ปกครองมาร่วมด้วยเป็นร้อยคนถือป้ายรวมตัวกันประท้วงขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียนขอให้พ้นจากพื้นที่ภายใน 24 ชั่วโมงเพราะไม่พอใจพฤติกรรมของผอ.รายนี้เห็นว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม กับนักเรียน
อืม
ก็พูดไม่ดีกับครูใต้บังคับบัญชาก็พูดไม่ดีกับคนในชุมชนก็เข้ากับเขาไม่ได้นะครับอย่างเช่นใช้คำหยาบๆคายๆใช้อำนาจในทางมิชอบคือสั่งให้ครูผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยทำผลงานทางวิชาการเพื่อให้ตัวเองเอาไปเลื่อนวิทยาฐานะในฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
อืม
อ้าวไม่ทำเองแบบนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
หรือไปข่มขู่ผู้ใต้บังคับบัญชา ใครไม่ทำตามเดี๋ยวจะสั่งย้ายโมโหร้ายในลักษณะแบบนี้
อืม
ทีนี้เนี่ยพอมีภาพของนักเรียนผู้ปกครองออกมาประท้วงใช่ไหมครับ
ค่ะ
นายอำเภอบ้านด่านกับตำรวจสภ.บ้านด่านเนี่ยไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่โรงเรียนตอนที่ตำรวจกับนายอำเภอไป
นี่
แม่ผอ.ยังไม่เข้ามาที่ทำงานยังไม่เข้ามาที่โรงเรียนนายอำเภอก็เลยเป็นด่านหน้ารับหนังสือจากชาวบ้านแล้วชาวบ้านเนี่ยก็มีการลงชื่อนะว่ามีใครที่ไม่เอาผอ.คนนี้บ้าง
อืม
ในอำเภอก็รับปากบอกไม่เป็นไรทุกคนใจเย็นเดี๋ยวจะรีบส่งหนังสือเนี่ยไปยังเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ให้เร็วที่สุดเลย
ทีนี้มาฟังซิความรู้สึกของชาวบ้าน คนแรกก่อนคุณวันอายุ 53 ปี บอกแบบนี้เลยที่มาประท้วงเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าในโรงเรียนเนี่ยเจออะไรบ้าง แต่กับตัวเธอเองเลยนะ เธอบอกว่าเจอกับตัวหลานชายเนี่ยถูกรถของผอ.คนนี้เฉี่ยวชนในโรงเรียนแต่ผอ.ไม่รับผิดชอบเลยค่ะ
ครับ
ผู้ปกครองก็เลยขอเงินค่าตรวจสมอง 500 บาท
ครับ
ฟังไม่ผิดแค่ 500 ผอ.ค่ะ ปรากฏกลับโดนผอ.ท้าให้ไปแจ้งความนะ
โอ้โห
บอกว่าถ้าจะเอาก็ไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเอาเองแบบนี้ค่ะ
ขอ แค่ค่ารักษาโรงพยาบาลแค่500ผอ.ตะโกนโวยวายโวกเวกใส่ยายแล้วก็พูดกันแบบเลอะเทอะเลยน่ะ
คือ500เขาให้ท้าไปฟ้องเอาใช่ไหม
เขาบอกว่าเขาไม่จ่ายเพราะว่าลูก เราเป็นคนผิดกระโดดใส่รถเขา แค่สแกนสมองเฉยๆ เขายังไม่รับผิดชอบเลยค่ะ
เนี่ยผู้ปกครองบอก500ยังไม่รับผิดชอบเลยคุณผู้ชมส่วนชาวบ้านอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณหนูพลอยบอกว่าโอ้โหผอ.คนนี้นะเข้ากับคนในชุมชนไม่ได้เลยสนามฟุตบอลเนี่ยโรงเรียนเนี่ยมีอยู่ที่เดียวในชุมชนไม่มีแล้วไง
อืม
เมื่อก่อนเยาวชนเด็กๆมาใช้สนามฟุตบอลได้ปรากฏว่าผอ.คนนี้ไม่ให้ใช้และดูบุรีรัมย์เนี่ยเป็นจังหวัดที่เขารณรงค์เรื่องกีฬาด้วยพอไม่มีสนามฟุตบอลให้ใช้เด็กๆก็ไม่รู้จะไปเตะบอลกันที่ไหนนะครับหรือความทุกข์ของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าไม่พอใจผอ.คนนี้เพราะว่าเอาของมาขายแถวโรงเรียนก็ไม่ได้ด้วยคุณผู้ชมก็ฟ้องแหละฟ้องในอำเภอฟ้องนักข่าว
อืม อืม
หลังจากที่ยื่นหนังสืออะไรกันเสร็จสรรพปรากฏว่าผู้ปกครองก็แยกย้ายกันกลับใช่ไหมครับทีนี้มีคนโทรมาฟ้องนักข่าวต่อบอกรู้ไหมพอผู้ปกครองกลับปุ๊บเนี่ยผอ.กลับมาที่โรงเรียนแล้วก็เรียกเด็กมาถามบอกเนี่ยนักข่าวเอ่ยตำรวจเอ่ยในอำเภอมาทำเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ
มาทำอะไรที่นี่แต่ใช้คำหยาบหน่อย
อุ๊ย อ้าว
เนี่ยแล้วเด็กบอกโอ้โห เรียกเด็กไปถามแล้วพูดจาหยาบคายแบบนี้เด็กมาเล่าให้ฟังต่อลองฟังเด็กเล่าหน่อยครับ
ผอ.ต้นว่าอะไรนะลูกตอนที่ผอ.เดินกลับมา
นักข่าวกับ ชุมชน กับตำรวจมาทำอะไร
อ่ะแล้วหนูได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินว่าอะไร
พวกนี้มันสร้างสถานการณ์
เอายังไม่หมดยังไม่หมด
อืม
ให้เด็กป.3 เล่าพฤติกรรมหน่อยสิ
เพราะว่ามีน้องป.3 เนี่ยเล่าถึงพฤติกรรมผอ.เพราะผอ.เนี่ยชอบด่านักเรียนด้วยคำหยาบอะค่ะนะพอด่าปั๊บก็ทำโทษครูบางคนก็โดนเหมือนกันถูกด่าจนร้องไห้หน่อยดูคลิปนี้เลยค่ะ
ผอ.ขับรถมาแล้วบอกคุณเฟรมไปเปิดห้องเก้าอี้ เพื่อจะเอาเครื่องตัดหญ้า แล้วผมก็ได้ยินว่าไปปิดห้อง แล้วผอ.ก็บอกผมว่าเธออยากคน แล้วผอ.ก็ใช้ผมไปล้างห้องน้ำ
ผอ.ด่าคุณครูค่ะคุณครูจนคุณครูร้องไห้หนูรู้สึกสงสารครู
อ่ะเพื่อความเป็นธรรมนะเราก็พยายามที่จะสอบถามผอ.คนนี้ปรากฏผอ.ไม่พูดอะไรนะ
ผอ.เองบอกแบบนี้ว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์เพราะว่าผู้อำนวยการเขตการศึกษาเขาบอกไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เดี๋ยวทางเขตการศึกษาเขาจะเป็นคนตอบคำถามเองนะคะก็เลยยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยว่าเท็จจริงแล้วมันเป็นยังไงมันถึงขั้นนั้นไหมหรือว่ามีปัญหาเรื่องของการสื่อสารการปกครองกันยังไงนี่ต้องฝากดูแลต่อนะคะ